นะครับสวัสดีพี่ๆอีกรอบนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เอา เอามือ
insert ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้สับ
เอ่อสามครับ
ขอสับเหรอ
เดี๋ยวจะเรียกมึงเอาเอาโอเคค่ะจ๊อบกับพลอยค่ะกับการมารับบทในซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
มาครับ
โหยสนุกครับสนุก คือคือตอนรับบทอะจริงๆอะก็ตอนประกาศอะครับเราก็ผมก็ไปอ่านนิยายมาก่อนเราก็ชอบตัวละครตัวนี้อยู่แล้วตัวละครกรมท่าเนาะแล้วมันมีมันมีความแบบใกล้กับผม
อืม อืม
ใช่เราก็เลย เราก็อยากทำออกมาให้ดีครับแล้วก็ อ่ะพี่จ๊อบว่าไง
จริงๆเป็น character ที่ใกล้ตัวตัวจริงมากแต่ว่าพอเข้าคู่ปุ๊บเราก็จะมีการปรับจูนกันซึ่งตอนนี้โอเคเข้าใจเข้าใจ
อ่า
mood กันและกันแล้วอันเวลาเข้า scene ที่มันจะสื่ออารมณ์ถึงกันก็จูนกันติดเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้
แต่ยังไม่บอกเยอะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้เจอกันในเรื่อง
ใช่ครั้งแรกเลยครั้งแรก
ใช่ครับ ใช่
เป็นไงบ้างว่ามาทำงานด้วยกัน
แรกๆก็มีเขินๆบ้าง
อื
<laughs> เพราะว่าไม่ชินที่จะแบบอยู่ใกล้ๆขนาดนี้ใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่เขินแล้ว
ม อ่า เขินยังไงเขินยังไง
ก็เขินๆมันใกล้มากไงมันคือแบบอืดเนี้
เขินเพราะอะไร อ๋อ
อ่า
ยมันคือแบบอย่างนี้เลยใช่เดี๋ยวนี้ชินแล้วครับทุกคน
อ๋อ ยิ่งอยู่กับพี่จ๊อบก็สนุกครับสนุกแล้วก็
แล้วก็อะไร
ดูเหมือนจะเป็นคนง่ายๆนะพี่จ๊อบอาจจะมาว่าเป็นคนกินยากมากในกองไม่เคยแบบต้องเอาอาหารไปกินเองตลอด
แต่ เพราะในบทอ่ะพี่เฟื่องเขาดูแลรูปร่างไงครับอ่านี่
<laughs> พี่จะบอกว่าอาหารกองอ้วนเหรอ
ไม่ใช่ครับที่
พี่จะบอกว่าผมไม่ดูแลรูปร่างเหรอ
เราสามารถทำอาหารไปเองได้ครับผมอ่านะครับพอพี่เฟื่องก็ทำอาหารเองเข้าฟิตเนสตลอดอะไรเงี้ยก็เลยว่าใกล้ตัวใกล้ตัวเองมากจริงๆ
<laughs> อ่า ครับผม
นะครับ ครับประมาณนี้
อืมก็จริงๆที่ช่วยมากก็คือเวิร์กช็อปเลยครับ
ต้องให้เครดิต
ใช่ต้องให้เครดิต
ครูไก่นะครับที่ acting coach ใช่เขาก็จะมีวิธีการในการละลาย <laughs> ในหลายรูปแบบ
acting coach ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของเราสองคนค่อนข้างต่างกันมากเลยแล้วก็
ใช่
ส่วนใหญ่ที่จะได้เจอกันก็จะเจอกันใน acting class อะครับก็จะมี เออเรียกว่าอะไร <laughs> การสอนที่อะไรพฤติกรรมไปเรื่อยๆเนาะเราก็ประมาณสิบกว่าครั้งอะกว่าจะกว่าจะไป กว่าจะไปเข้ากองจริงๆครับผม
ใช่ครับ ซึ่งตอนละลายพฤติกรรมอ่ะอาจจะแบบเป็นช่วง short cut สั้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเราทั้งคู่ก็ใส่เต็มจัดเต็มมากๆเพราะรู้สึกว่าเวลานี้มันมีมันมีความหมายสำหรับพวกเรามากนะครับประมาณนี้ครับ
ซีรีส์นี้มันเป็น comedy ด้วย
ใช่ฮะ
อืม
ความ comedy สำหรับเราเป็นไงฮะยากไหมฮะนักแสดงหน้าใหม่ต้องมาเล่น
มัน
comedy ด้วย
คืออาจจะดูเป็นคนนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วถ้าสนิทจะเข้าใจว่ามีความโบ๊ะบ๊ะอยู่ฮะ
อ่าผมพูดว่าอยู่
ก็ไปเข้าซีนไปอะไรก็ด้วย sense ของเราก็ทำได้ครับไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ผมแอบถามพี่ๆก่อนสิเมื่อกี้ดู trailer มาแล้ว comedy ทำได้ดีไหมครับ
ชอบไหมล่ะชอบไหมล่ะ
อ่า
มันก็จะมีหลาย mood
วันนี้หัวเราะน้ำตาไหล
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
โอ้โอ
น้ำตาไหลเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ย
<laughs> เอ้ย
จริง จริงๆส่วนตัวผมคิดว่าในชีวิตจริงก็เป็นคนที่ comedy ระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ายากมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนที่เรามา cast เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลือกตัวละครที่แบบมันใกล้กับเราเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกประสบการณ์ไม่มีเราก็อยากทำออกมาให้ดีเพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งในวิธีที่ทำแบบที่จะทำออกมาให้ดีได้ก็คือเลือกตัวที่แบบ character ใกล้กันอืม
ถึงแม้จะเป็นเรื่องแรกของพวกเรานะครับ แต่ว่าความตั้งใจเนี่ยให้เต็มที่เลยนะครับ
ครับผม
ระหว่าง love scene กับ comedy ชอบอันไหนมากที่สุด
อะไรนะครับ
อ่า
love scene กับ comedy ระหว่างสองอันนี้ให้เลือกให้เลือกชอบอันไหนอันไหนง่ายกว่ากัน
เข้ามาไหน
ส่วนเมื่อกี้ลืมบนเวทีลืมพูดว่าจริงๆซีนที่ชอบแบบคือซีนที่ขอเขาเป็นแฟน
เออ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การได้แบบได้ได้เราเราจุ๊บเขาแหละ แต่ว่ามันเป็นการจูบที่เราขอเขาเป็นแฟนอ่ะ มันมีความหมายกว่าแค่จูบธรรมดา มันคือจูบแรกอ่าแต่ไม่เนี่ยพูดเยอะอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็ฝากพี่ติดตามด้วยนะครับว่าซีนที่พูดไปเนี่ยจะฟินจิกหมอนกันหรือเปล่านะครับ ฝากด้วยนะครับอ่ะพอชอบซีนไหน
โอ้แต่ว่าผมชอบทั้งสองแบบเลยทั้ง comedy แล้วก็ love scene เพราะว่ารู้สึกว่าการที่ซีรีส์หนึ่งเรื่องมันจะแบบสนุกหรือว่าครบรสได้อะมันก็ต้องมีแบบหลายๆอย่างผสมกัน
อืม
ใช่แล้วทั้งสอง part ก็มีความสำคัญทั้งคู่ผมก็เลยแบบชอบทั้งคู่เลยอืมรู้สึกว่าขาดอะไรไปไปไม่ได้เลยสำหรับสองเรื่องเนี้ย
อ่าเหมือน เหมือนสอง part มันส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อ่ะเราเรามีความคาดหวังมากน้อยขนาดไหนกับผลงานชิ้นนี้
ครับผม เราอะคาดหวังที่ตัวพวกเราแล้วก็ฝ่ายผู้ผลิตฝ่ายฝ่ายผู้กำกับต้องต้องให้เครดิตทั้งมิทั้งคนเขียนบทพี่สาทั้งพี่โอพี่เฟิร์สทั้งหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างมันกลมกล่อมมาก แล้วก็รวมถึงมิก็งานละเอียดมากใส่ใจรายละเอียดมาก พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆดังนั้นอ่ะเราคาดหวังได้แค่ตัวเราว่า สุดมือของเราเราใส่เต็มที่ แต่ว่าความคาดหวังอีกครึ่งหนึ่งอ่ะก็ต้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยครับ <laughs> เพราะล่ะยังไงคาดหวังไหมเรื่องนี้
จริงๆผมเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาทำอะไรผมรู้สึกว่าเราเต็มที่ไปไม่แล้วผลตอบรับมันจะเป็นยังไงนั่นคือเราเต็มที่แล้วครับแต่ถามว่ามันคือความคาดหวังไหมมันก็คือความคาดหวังอะเนาะแต่ว่า ความจริงก็คือความจริงเป็นยังไงก็ขอร้องอ่ะทุกคน
อันนี้ที่รับได้ใช่ไหม
ทุกคนนะทุกคน
อันนี้รับได้ขอร้องนะครับทุกคน
เวลาดูฝากฝากด้วยนะครับติดแฮชแฮชแท็กด้วยนะครับเฟื่องนคร
แฮชแท็ก
City of Stars The Series แล้วก็พอร์ตเป็นบ้าด้วยนะครับ
ครับผมฝากแฮชแท็ก
<laughs> เอาพี่มีแฮชแท็กของพี่ไหม
แฮชแท็กจ๊อบคริสครับฝากด้วยค่รับก็ช่วยๆกันนะฮะ
อา
โอเคครับฝาก
ขอบคุณครับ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 
อ่าขอบคุณครับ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 
พร้อมครับ ที่สุดที่สุด
ขอรวมก่อนแม่ขอรวมก่อนแล้วกันแล้วคิมเขาคิมกับพี่บ๊อบแล้วเดี๋ยวแยกให้